ไหนดูซิพี่ชายซื้ออะไรให้นะ
ไม่ใช่
ช่วยช่วยหน่อยเดินมาบอกแม่ เมื่อกี้แม่อะไรนะคะลูกเขาซื้ออันนี้คุณไปไปที่ไหนนะเขาเรียกไปที่ไหนนะ
ไม่บอก
อะไรนะเขาเรียกไป
เซนทรัน
เซ็นทรัลอะไร
ไม่รู้
เซ็นทรัลอะไรคิว
เซ็นทรัลศาลายา
เซ็นทรัลศาลายา เดี๋ยวบอกเซ็นทรัลอะไรนะ
เวสเกตอยู่ที่ไอ้แยกบางบัวทอง
เวสเกต
อันนั้นใหญ่มากเลยคิวไม่ได้ไปที่นั่นเหรอ ไปที่ศาลายา มีมังกรนั่นน่ะล้างมือมือซะก่อน
เซ็นทรัลเวสเกตอ่า
มีการเวสเกิร์ด
ดูหน้าดูหน้าพ่อเขา <laughs> โกรธส้นตีนดังห่วงน้องซื้อโตนพันนี้มาให้มันแล้วยัง
ขึ้นแล้วเหรอ
เอาอะไร
ขึ้นด้วย
อ่ะยัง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 ไม่ได้ล้างอะไร
เฮ้ยปิด เดี๋ยวไปปิดไฟอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวสิ
ล็อกประตูยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาซื้ออะไรมาให้คุณเนี่ย
ปิดไฟอะไรให้เรียบร้อยลูกไอ้กินก่อนล้างมือกินก่อนลูกไม่ต้องรีบ
คุณ present ก่อนดิ คืออะไรวะ
พรุ่งนี้มันหยุดนอนสบาย
เออ จะรีบไปไหน อ๋อ เขาพูดจะที่รถแล้วเฮียเหรอ
หนูไม่อยากรอแล้วหนูขี้เกียจ
แม่วันเนี้ยหนูจะไม่ทำอะไรเลยนะ
ขี้เกียจมากปวดขา
หนูขี้เกียจมากปวดขาว่าหนูไม่ทำอะไรนะบอกเออบอกแต่หนูว่าจะเล่นเกมนะพอกลับไปแล้วหนูอาบน้ำเสร็จหนูจะเล่นเกมเลยนะโอ้โหแทนที่มึงจะเออเขาบอกเขาพูดเรื่องเรื่องเรียนเรื่องอะไรอ๋อขอแบบเล่นเกมเลยนะบอกขอเล่นเกมเลยนะคือวันนี้หนูจะเล่นเกม
ล้างมือก่อนนะ ไม่ได้ไม่ให้เล่น
ทำไม มากินหน่อยนี้คำหนึ่ง
มานั่งกินเถอะลูกมานั่งกิน
นี่แม่อัดวิดีโอไปให้อากงดูว่าเออดีแล้วอัดเอาไว้มันจะได้เห็นตอนโตของมันอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนี้มันมีย้อน พวกเองถ้ามีย้อนก็ดีอ่ะเอาบาบอกงี้นะเออถ่ายรูป
เฮ้ย คิวเตี่ยสงสัยอย่างตอนเมื่อตอนเช้าอ่ะ ที่ว่ารถออกไปแล้วอ่ะ
อืม
ที่หนูบอกไปบ้านหมี่อ่ะ ไปทำไมอ่ะ
เออ
ที่ว่าไปรับเพื่อนอ่ะ ไปถึงบ้านหมี่เลยเหรอ
แบบแถบแถบบ้านหมี่อ่ะแบบออกออกทางลพบุรีอ่ะไปทางลพบุรีนิดนึงแล้วก็ไปไปสายเสียแยกมันจะมีแยกซอยไปทางแบบว่าลัดมาเสียเลยไม่ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวค่อยค่อย
แต่คงไม่ได้เลี้ยวไปบ้านหมี่มั้งแถวบางนาน่ะ
แล้วทำไมจะต้องไปรับที่นั่นล่ะ
อ๋อ
เพื่อไม่สะดวก
อืม
เออเตี่ยยังว่าเฮ้ยเตี่ยที่มองมองดูแล้วมันไม่น่าถึงสิบแปดคน
กี่คน
อืม
กี่คน
ไม่ใช่หมายความที่หน้าโรงเรียนน่ะ ดูแล้วมันไม่น่าถึงสิบแปดคน แต่ว่าเขาไปรับเพื่อนอีก รับกี่คน
สาม
อ๋อ
ก็เฮียบอกสิบแปดคนเฮียพูดกับบอย
เก้าสิบแปด
ผมฟังไม่รู้เรื่อง
ก็หน้าโรงเรียนมึงอย่ามาพูด
ก็บอกว่าหน้าโรงเรียนน่ะมันเขาทีแรกนึกว่าสิบแปดคนอ่ะเดี๋ยวมองดูแล้วมันไม่น่าถึงสิบแปด
อู้ แล้วมึงไม่ได้พูดว่าสิ่งสิบแปดออยไม่ได้พูดกับออย
แล้วก็เขาเขาไปทางนั้นนิดนึงแล้วก็วนไปทางออกไปสายเอเชียใช่ป่ะ
แหมมาแถ
อืม
ตรงไปป่าบางใช่ป่ะอ่าเจ๊ก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
นี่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 อืม
อ่ะแล้วที่ว่าทีแรกบอกว่า อะไรวะถึงอยุธยาแล้วพอไปที่บอกอยู่บางบัวทอง
ตอนตอนแรกนึกว่าถึงอยุธยา
เหรอ
อืม
แถวบางบัวทองรถมันติด
อืม
เยอะ
แล้วคุณทำไมไม่ดูป้ายไปดูอะไรล่ะ
นั่นแหละแถวนั้นอ่ะ
รถเยอะมากนะไม่เห็น
พ่อพ่อเธอนะ อะไรวะบอกอยุธยาถ้าอยุธยาเนี่ยมันต้องมาถึงแล้วบ่ายสามโมงมันพูดพูดตั้งแต่กี่โมงนะมันต้องมาถึงถึงนี่แล้ว
ก็ยังว่าเอ้ยมันจะเร็วไปมั้งเนี่ยมึงสามโมงแล้วมึงกลับถึงอยุธยาเพราะฉะนั้นสี่โมงต้องถึงแล้วเนี่ย
เออ
แต่ก็เลยเวลาประมาณชั่วโมงอะเนาะ
อืม
เพราะว่าเรานัดกันประมาณหกแต่ว่าก็ชั่วโมง
โทรหาปั๊บนี่ใครมารับหรือยังโทรหาเพื่อนก่อนอันดับแรกไปจะได้เป็นห่วงเขา
อ๋อไอ้ปั๊บไปด้วยเหรอน่ะ
อืม
ปั๊บก็ยืนคุยกับออยอยู่เมื่อกี้เนี้ย
เอาเหรอ เอาแล้วไอ้ไอ้เหนือล่ะ
ก็ไปด้วย
ไม่ใช่แล้วไอ้เหนือกลับไปแล้วมีคนรับไปแล้ว
โทรหาปั๊บดิปั๊บน้ำ
บ้านไม่หลงบ้านไม่หลงอ่ะ
อ๋อมันอยู่เทศบาล
ก็ลงไปก็เลยเข้าเลย
เอออยู่เทศบาล
คุณโทรหาปั๊บก่อนอันดับแรกเนี่ยวะเนี่ยโทรก่อนหาเพื่อนก่อน
ไอ้ไอ้เหนือคือคนที่วันนั้นที่ไปกินกันแล้วมาส่งอยู่ใช่ไหม
อืม
ที่มอไซค์ใช่ไหมเออ
อืม
โทรหาปั๊บเขาก่อน
ไอ้เหนือคือไอ้ภูริใช่ป่ะ
โทรตรงนี้แหละ เฮ้ยปั๊บมามีคนมารับหรือยังอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ว่าเออเราอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วจะนอนแล้วมาถึงจะโทรหาเพื่อน อืม